Hey yo what's up man ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JShow นะฮะ ก่อนอื่นเลยมาดูค่าพลังผมตอนนี้กันฮะ ผมก็เล่นมาได้ทั้งหมดก็วันนี้เข้าวันที่ หก แล้วนะครับ บี พี ก็ไม่มากไม่น้อยนะครับ ก็ เก้าหมื่นแปดพัน เท่านั้นเองนะฮะ แล้วก็อยากจะบอกพวกนายว่าฉันสร้างกิลด์แล้วนะ มีกิลด์เป็นของตัวเองแล้วด้วยนะครับ ในตอนนี้นะฮะ ใครที่จะเข้ากิลด์ฉันนะก็ add กันเข้ามาได้เลยนะครับ กับกิลด์ที่มีชื่อว่า JShow นะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะฮะ ก็ขอเข้ากิลด์กันมาได้นะ มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับ วันนี้ผมก็มีข้อมูลดีๆ มาบอกกันอีกแล้วฮะ กับแพ็คเติมเงินไหนที่มันคุ้มที่สุดนะครับ พร้อมกับได้ไอเทมที่คุ้มค่าในการมาอัพตัวละครของเรานะครับ หรือแม้แต่กระทั่งอัพตัวสัตว์เลี้ยงต่างๆนะครับ พร้อมกับวิธีการหากระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะเอามาสุ่มสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะครับ มาเริ่มกันที่แพ็คแรกกันก่อนเลยดีกว่านะครับ แพ็คแรกที่ผมจะแนะนำนะครับ ถ้าเกิดใครที่เพิ่งเล่นเนี่ย ด้านบนเนี่ยมันจะมีคำว่าเติมครั้งแรกอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ แพ็คนี้ผมขอบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราจะเติมเนี่ยขั้นต่ำเท่าไหร่ก็ได้นะครับ แหมแล้วผมไม่มีรูปให้ดูซะด้วยสิ เสียดายมากๆเลยนะฮะ ผมเติมไปอ่ะตอนแรกอ่ะยี่สิบเก้า บาทนะครับ ครั้งแรกเลยนะฮะ สิ่งที่เราจะได้นั้นนะครับ ก็คือชุด limited นั่นเองนะครับ ที่ผมกำลังใส่อยู่เนี่ยแหละฮะ ชุด limited นะครับหนึ่งและนะครับ แล้วก็สุ่มสัตว์เลี้ยงในระดับ เอส เอส อาร์ นะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับ พร้อมกับอุปกรณ์เลเวลสามสิบหกนะครับ สีแดงให้อีกหนึ่งชิ้นนะครับซึ่งการเติมเงินครั้งแรกตรงนี้เนี่ยเราจะได้ทั้งหมดเลยนะครับสามวันด้วยกันนะครับ รวมของทั้งหมดแล้วอ่ะวันละสี่รางวัล สามวันก็สิบสองรางวัลนะครับ ก็รับกันไปได้เลยนะครับ เพียงแค่ยี่สิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ ก็แนะนำกันก่อนเลยเป็นแพ็คแรกนะครับ แพ็คต่อมานะครับ เป็นแพ็คลดราคานั่นเองนะครับ โดยมีราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะครับ ไปจนถึงราคา สามร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับ สิ่งที่เราจะได้เลยนะครับ ตรงหน้านะฮะ ก็มีกระดิ่งนะครับ พวกคริสตัลล่วงรู้นะครับ แล้วก็นี่ครับ เป็นพวกหมวกกระต่ายอันน่ารักแบบนี้นะครับ แล้วก็พวกไอเทมต่างๆที่เราจะไปอัพตัวละครของเราแล้วก็สัตว์เลี้ยงนะครับ แต่ถ้าใครมีงบมากขึ้นไปอีกก็แนะนำกันไปเลยครับ กับแพ็คแปดร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ อยากมีสัตว์ขี่ที่แบบเหนือชั้นนะครับ ก็จัดไปละกันนะครับ กับ Shadow Griffin นะครับผม ซึ่ง status นะครับเขาก็จะเพิ่ม crit rate นะครับ แล้ว crit damage ด้วยนะครับ บวกอีก สามเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ status ที่เราจะขี่นะครับ ก็เพิ่ม speed ให้เราบวกอีก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ก็ยังกับรถเครื่องดีๆนั่นเองนะครับ ถ้าขี่นะครับ บวกกับความเท่เข้าไปอีกนะครับ ต่อมานะครับ เรามาดูที่แผนลงทุนกันบ้างนะครับผม ซึ่งในเกมเขาก็บอกอยู่แล้วนะครับ ลงทุนหนึ่งครั้งนะครับกำไรสิบเท่านะครับ คืนกำไร แปดพันสองร้อยสามสิบ เพชรตามเลเวลเลยนะครับ เมื่อครบตามเลเวลนะครับ ก็จะได้รับของรางวัลนะครับ ตามนี้เลยนะครับ เพียงแพ็คละ สามร้ ร้อยสี่สิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับถือได้ว่าเป็นแพ็คที่ได้รับของในระยะยาวนะครับตอนนี้ก็สิ้นสุดที่ประมาณเลเวลสักเจ็ดสิบสองนะนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นพวกกระดิ่งนะครับค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับเอาไว้สุ่มสัตว์เลี้ยงกันแบบกระจายนะครับแล้วก็คริสตัลล่วงรู้ด้วยนะฮะแล้วก็แถมนะครับยังมีเศษสัตว์เลี้ยงในระดับ เอส เอส อาร์ ให้อีกด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นแพ็คที่คุ้มค่ากันเลยทีเดียวนะฮะต่อมานะครับเรามาดูที่บัตรเดือนกันบ้างนะครับซึ่งตรงนี้นะครับเขาก็จะมีบัตรเดือนแล้วก็บัตร วี ไอ พี นะครับซึ่งคุ้มทั้งคู่นะครับหรือว่าจะเติมทั้งคู่เลยก็ยิ่งดีเข้าไปอีกครับเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเติมทั้งสองแพ็คเลยนะครับบัตรเดือนตรงนี้นะครับเขาก็ทุกวันจะส่งให้อยู่แล้วนะครับแปดสิบเพชรนะครับส่วนบัตร วี ไอ พี ตรงนี้เนี่ยทุกวันก็จะส่งให้วันละหนึ่งร้อยยี่สิบเพชรถ้าเราเติมทั้งสองแพ็คเลยนะครับเราจะได้วันละสองร้อยเพชรนะครับความคุ้มไม่คุ้มนะครับดูที่ตรงนี้ครับถ้าเราเติมบัตรเดือนอย่างเดียวนะครับเราจะได้รับทั้งหมดนะครับ สองพันสี่ร้อย เพชรแล้วก็บวกไปอีกสามร้อยนะครับซึ่งมาจากการเติมบัตรเดือนครั้งแรกนะครับส่วนถ้าใครจะเติมบัตร วี ไอ พี นะครับเราจะได้รับเพชรทั้งหมดนะครับ สามพันหกร้อย เพชรบวกไปอีกครับหกร้อยแปดสิบ เพชรในการเติมครั้งแรกนะครับผมก็ถ้าใครมีงบหน่อยแนะนำเลยก็แล้วกันนะครับเติมทั้งคู่ไปเลยนะครับวันละสองร้อยเพชรแล้วก็ตรงนี้อีกเท่าไหร่อ่ะรวมๆแล้วก็ประมาณสัก หกพันเก้าร้อย ตีสัก เจ็ดพัน เพชรนะครับเพื่อที่จะนำไปพัฒนาตัวละครนะครับให้เราได้แข็งแกร่งขึ้นนั่นเองนะครับก็แนะนำกันเลยทีเดียวนะครับกับตรงนี้ต่อมานะครับก็คงพลาดไม่ได้กับแพ็คทุกวันนะครับแล้วก็ราคาค่อนข้างที่จะต่ำเลยทีเดียวนะครับเพราะว่ามีตั้งแต่นะครับยี่สิบเก้าบาทมากสุดอยู่ที่แปดสิบเก้าบาทนั่นเองนะครับซึ่งไอเทมส่วนใหญ่แล้วนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นไอเทมที่ใช้พัฒนาตัวละครนะครับถ้าเกิดมือใหม่เลยเนี่ยเพิ่งมาเล่นวันแรกนะครับผมว่าถ้าเติมแพ็คนี้ตั้งแต่แรกเลยอ่ะเก่งแบบก้าวกระโดดแน่นอนนะฮะสำหรับแพ็คนี้ถูกด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับทุกอย่างเนี่ยนะครับสามารถซื้อได้ทุกวันด้วยนะครับกับแพ็คสุดคุ้มแพ็คนี้นะฮะถูกมากๆนะครับต่อมานะครับเรามาพูดถึงการหากระดิ่งเพลงสวรรค์กันดีกว่านะครับสำหรับใครที่เพิ่งเล่นนะครับไม่รู้ว่าเฮ้ยพี่กระดิ่งอะไรวะเนี่ยกระดิ่งเพลงสวรรค์อะไรวะเนี่ยไม่เคยได้ยินนะครับเอาไว้สำหรับอัญเชิญสัตว์เลี้ยงนะครับผมนี่ทางด้านนี้ครับถามว่าอ้าวพี่แล้วในเกมเนี่ยเนี่ยกระดิ่งเพลงสวรรค์เนี่ยตามที่พี่บอกมันหาได้จากตรงไหนบ้างนะครับเราไปดูกันเลยนะฮะ quest แรกที่จะได้กระดิ่งนะครับผมก็คือ w i b e l Quest นะครับผมตรงนี้ก็จะเป็น quest ที่เกี่ยวกับการช่วยเหลือ เอ็น พี ซี นะครับในรูปแบบต่างๆนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการส่งไอเทมในเกมนะครับกำจัด monster นะครับภายในเมืองและยังแถมนะครับมีมินิเกมให้เราได้เล่นด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นต่อจิ๊กซอว์นะครับเป่ายิงฉุบอะไรต่างๆนะครับเมื่อเราทำภารกิจสำเร็จนะครับสิ่งแรกที่เราจะได้เลยนะครับนั่นก็คือค่า Active นะครับจำนวนสองหน่วยนะครับซึ่งเล่นได้ทั้งหมดนะครับแปดครั้งด้วยกันนะครับแล้วเรายังได้เป็นพวก อี เอ็กซ์ พี ด้วยนะครับแล้วแถมได้น้ำยาตรงนี้นะครับเอาไว้สำหรับเลี้ยงดูพวกสัตว์เลี้ยงต่างๆนะครับแล้วก็ยังได้กระดิ่งเพลงสวรรค์นะครับตรงนี้สำหรับไปอัญเชิญสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะครับในระดับ ส มถึงห้า ดาวนะครับ ก็อย่าพลาดนะครับ เมื่อเราผ่านทั้งหมด แปด ครั้งแล้วนะครับ ได้รางวัลตรงนี้ทั้งหมดแล้ว สิ่งที่เราจะได้อีกนะครับ จะได้รับสิทธิ์หมุนวงล้อตรงนี้ด้วยนะครับผมเอาไว้สำหรับสุ่มกระดิ่งเพลงสวรรค์ได้อีกนะครับ ต่อมานะครับในฟังก์ชันตลาดมืดนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้เขาก็จะมีของดีนะครับ ในราคาที่ถูกแน่นอนนะฮะ แล้วก็ยังสามารถหาซื้อกระดิ่งเพลงสวรรค์ได้ด้วยนะครับ ทุกวันเนี่ยนะครับ เราจะ refresh ได้ทั้งหมด สาม ครั้งด้วยกันนะฮะ นี่ครับเนี่ยครับกระดิ่งเพลงสวรรค์นะครับ ว่าแล้วก็จัดสักหนึ่งดอกเลยก็ละกัน โอ้โหไม่พอนะฮะ ผมต้องหาอีกนิดหน่อยนะก็ขอบอกว่าตรงนี้นะครับ เกือบจะทั้งหมดเลยนะครับ คุ้มจัดจัดนะครับ ใครที่กำลังจะหากระดิ่งอยู่ก็อย่าลืมละกันกับตลาดมืดนะฮะ แล้วก็จัดมาซะ ต่อมานะครับ หาได้จากทางตลาดนะครับผมในหัวข้อแต้มนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ มันก็จะมีแต้มนะครับ โปรโมชั่น กิล รูนคริสตัลส้มนะครับ ซึ่งแต่ละอันเนี่ยจะมีกระดิ่งเพลงสวรรค์ให้เราได้ซื้อด้วยนะครับ แล้วก็มีให้เราแลกด้วยนะครับผมกับตรงนี้นะฮะซึ่งตรงนี้ขอบอกเลยว่าคุ้มกว่าการซื้อแบบปกติแน่นอนนะครับ และแน่นอนครับในตลาดตรงนี้นะครับจะ reset ให้ทุกวันเลยนะครับผมนี่ครับกระดิ่งเพลงสวรรค์นะครับสามอันก็ร้อยแต้มนะครับ ก็จัดเลยก็ละกันนะครับ นี่ซื้อโชว์กันไปต่อมานะครับ นั่นก็คือกิจกรรม login นะครับ ก็คือลงชื่อทุกวันนั่นเองนะครับ โดยนี่ครับวันที่ สามสิบ เราจะได้รับไปเลยนะครับ กระดิ่งเพลงสวรรค์นะครับ สิบ อันนะฮะหรือ หนึ่งโลนั่นเองนะครับ ก็อย่าลืมมาลงชื่อตรงนี้ด้วยละกันนะพวกนาย แล้วก็แพ็คเลเวลครับ แพ็คเลเวลตรงนี้รู้สึกว่าจะรับในเลเวล สามสิบห้า ครับนี่ครับ ก็อย่าลืมมารับกันด้วยละกัน ต่อมานะครับในระบบ Treasure Hunt นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันระบบในการหาสมบัตินะครับ โดยที่จะส่งสัตว์เลี้ยงนะครับ ไปหาของกลับมานะครับ ให้ตัวละครของเรานะครับ โดยจะมีการต่อสู้ประลองนะครับ เพื่อปลดล็อกในระดับที่สูงขึ้นนะครับ เพื่อที่จะได้รับรางวัลที่มากขึ้นด้วยนะครับ ตรงนี้รางวัลผลักดันเขาก็มีบอกอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น อี เอ็กซ์ พี น้ำยาเพื่อที่เราจะได้ไปอัพเลเวลด้วยนะครับ แล้วก็กระดิ่งเพลงสวรรค์นะครับ ที่สำคัญนะครับ ถ้าใครที่ผ่านด่านแรกๆนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเขาจะให้กระดิ่งเพลงสวรรค์ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับเนี่ยดูดีนะครับ Glimmer Cape นะครับด่านหนึ่งนะครับก็รับไปดินะครับเพลงสวรรค์นะครับเนี่ยครับด่านที่สองรับไปอีกครับนะครับด่านที่สี่แรกๆนี่กระดิ่งเพลงสวรรค์หาไม่ยากครับบอกได้เลยนะฮะกับตรงนี้และการหากระดิ่งเพลงสวรรค์อันสุดท้ายนะครับ ก็ตรงในระบบอัญเชิญนั่นเองนะครับ ซึ่งกระดิ่งสวรรค์ตรงนี้เลยนะครับ ซื้อหนึ่งอันในราคาหนึ่งร้อยเพชรนะครับ แต่ถ้าซื้อสิบครั้งนะครับ เราจะเสียแค่เก้าร้อยเพชรนะครับ ประหยัดเพชรอีกร้อยหนึ่งนะฮะ โดยการซื้อต่อชิ้นนั้นนะครับ ตรงนี้สามารถซื้อได้ไม่จำกัดนะครับ ใครมีเพชรเยอะก็จัดไปเลยนะครับ แบบซื้อแบบครั้งละสิบอันนะครับ แล้วก็สุ่มกันซะพวกนาย ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับแพ็คเติมเงินสุดคุ้มนะครับ กับการหากระดิ่งเพลงสวรรค์นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ พวกนายสุ่มสัตว์เลี้ยงได้แต่สัตว์เลี้ยงที่ดีๆละกันนะครับขอให้ได้สัตว์เลี้ยงที่คุณใฝ่หามานานนะครับก็ขอให้ได้กันทุกคนก็แล้วกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับไปละ